อย่าลืมติดตามช่องน้อง BM กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบก็ติดตามแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้อง BM จะมาทำอะไรครับ
จะมาสุ่มอาหารที่มันอร่อย อยากได้ของจริงอ่ะ
โอ้ยอยากได้ของจริง
อยากได้ของจริงทางนู้นอ่ะ
<laughs> วันนี้เราก็จะมาสุ่มอาหารกันนะคะ เป็น ระหว่างอาหารของจริงกับขนมนะคะ ก็จะเป็นพวกขนมเหมือนเยลลี่กับของจริงใช่ไหม
ฮะ
แล้ว
เฮ้ยแม่แบงค์
ครับ
ความว่าปิดจังผมพูดว่าให้แม่เอาหนังนะ
ไม่ได้ น้อง BM บอกอยู่ว่ามันคือการสุ่มอาหาร เพราะฉะนั้นใครสุ่มได้ไหนก็ต้องกินอันนั้นนะ ใครสุ่มได้เยลลี่ก็กินเยลลี่ ใครสุ่มได้ของจริงก็กินของจริงนะ โอเคไหม
โอเคแต่ผมอยาก
สัญญากันก่อน <laughs> เราต้องปิดตาด้วยนะ
เร็ว
ห้ามแอบมองนะ ให้พ่ออาร์ตจัดการให้นะ โอเคไหม
โอเค
มา เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะ ให้พ่ออาร์ตจัดการมาให้แม่เบนกับน้อง BM นะ ว่าเราจะได้อะไรกัน ใครจะได้ของจริง
เอ้ย
ใครจะได้ของขนม
แม่
หลับตา ห้ามแอบมอง หันไปทางนู้น
แม่แบงค์
ครับ
ให้เอาของกินไปวางทางนู้นได้ไหม
เอ้ยอย่ามอง
แม่
ไม่ต้องรู้หรอก
รู้สิ
อย่าห้ามแอบมอง ถ้าแอบมองแม่ไม่เล่นแล้วนะ
เปิดได้
ได้ยังพ่ออาร์ต
ได้แล้ว
ได้แล้ว น้องเบียร์ไหน
อันนี้
อันนี้โอเค
ของจริงแน่เลย
<laughs>
เอาของจริง
เดี๋ยวแม่จะให้สิทธิ์น้อง BM เลือกก่อนนะคะ
อัน
เอ้ย
นี้ของจริงยับ
เหรอ แล้วน้อง BM ว่าเป็นอะไร
ของจริง
ของจริงเหรอ แม่เปิดให้นะ
โอเค ดูสิดูสิดูสิ
มานี่มาตรงนี้
ผมกันดูรอบๆดูสิ
ไอ้ต้อง เฮ้ย
ยังไม่เอาฝั่งนู้นดีกว่า ยังไม่เอาฝั่งนู้นดีกว่า
เอาแบบนี้นี่
อันนี้ให้แม่ได้ไหม
อันนี้เป็นของจริงนะคะ
สลับกันได้ไหม
ไหนเราสัญญากันไหม
ขอลองชิมหน่อย
เดี๋ยวแบ่งชิ้นหนึ่งเดี๋ยวแบ่งชิ้นหนึ่งนี่
โอเค นี่
น้องบีเอ็มได้เยลลี่นะคะ แม่ได้ของจริง
โอ้
โอเค อยากกินชิ้นไหนครับ อยากลองชิมชิ้นไหน
เฮ้ย ทำไมอันนี้มันแข็งแข็งเนี่ย
นี่มันเหมือนกันเลย มันเป็นเยลลี่ดูนี่ เดี๋ยวแม่เรียงให้เพื่อนๆดูก่อน
เหมือนกั้งไข่เลย
อันนี้กับอันนี้
อันนี้
อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้แม่หาไม่เจอ มันเขาหมด นี่เหมือนกันเลย น้องบีเอ็มกินอันไหน
เอาอันนี้
แซลมอนเหรอแซลมอนดิบเหรอ ไม่เอาหรอกแซลมอนดิบเดี๋ยวให้พี่บอสกินดีกว่าน้องบีเอ็มยังเล็กเกินไปไม่เหมาะที่จะกินของดิบนะครับ
ทำไม ให้ผมเดี๋ยวท้องเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ผมกินอันนี้ดีกว่าอันนี้อร่อย
ได้
ขอลองแกะข้างบนเฮ้ย
โอ้ลองชิมลองชิมอ่ะชิม
ข้างบน
โอ้ อร่อยไหมครับ โอ้ระวังติดคอระวังดิอร่อยไหมครับ
อร่อยฮะ
โอเคแล้วนี่ก็เป็นเยลลี่ของใครครับ
ของผม
กินเยลลี่ของตัวเองไปเลยนะคะอันนี้ของแม
แม่เบนให้ผมลองชิมนิดนึงได้ไหม
่ ชิมไปแล้วไง
เฮ้ยให้ผมกัดคำใหญ่ๆนิดนึงอ่ะ
อือหือ
ทำไมอ่ะให้ผมลองชิมนิดนึงหน่อยนะ
อือหือ ไม่ทำตามสัญญาเลยเด็กๆ อ่ะกินของตัวเอง
โอเคเอานี่มันประกบกับนี่เลย
อ่ะเร็วเดี๋ยวได้อันต่อไป
โอเค
อ่ะกิน
วันพูดพี่ก็
โอ้ดูดิโก้ ไม่อยากคำใหญ่มากเดี๋ยวติดคออ่ะวางไว้เดี๋ยวกินอันต่อไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมากินใหม่ครับ โอเค โอเค
งั้นให้ผมลองชิมอันนี้ต่อไปเลย
เอาชิมนิดนึงชิมนิดนึง แล้วจานต่อไปห้ามแย่งแม่แล้วนะ ได้ไหม ได้นะตัวเองเลือกเองนะพ่ออาร์ตอุตส่าห์เอามาวางให้แม่ตัวเองเลือกเองเอามานั่งที่อย่าไปแอบมองมานั่งที่
มันชิ้นของจริงอร่อยมาก
<laughs> หันหลังก่อน ห้ามแอบมองนะเรา เดี๋ยวพ่ออาร์ตบอกได้แล้ว
เอาฝั่งนู้นนะ
เอาฝั่งนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่
จะได้เยลลี่หรือเปล่า
ไม่ได้
<laughs> โอเค
ไม่ได้สินะ
อ่ะ
ผมเอาฝั่งนู้นดีกว่า
<laughs> อ่ะเอาไหนตกลงเอาดีๆโอเคอ่ะ
ฝั่งนู้น
สรุปก็เลือกอันตรงหน้าเลย
ให้ผมเปิดเอง
โอ้ ได้ของจริง
อุ้ย
แสดงว่าแม่เบนได้เยลลี่นะคะนี่
ข้างในคืออะไรหรอข้างในมีซอส
คล้ายๆกันเลย
ข้างในมีซอสไหมอ่ะมี
นี่อ่ะกิน โอเค นี่มีอันนี้มีไส้ต่างๆด้วยนะคะมีเด็กอยากกินหรือเปล่านะ
ไม่
เมื่ <laughs> อกี้กินเยลลี่ไปแล้วนะคะก็เลยไม่อยากชิมตอบชัดเจนเลยไม่ แม่เป็นชิมพอละ นี่ไส้เขาอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ดิ เป็นไส้ทูน่า อร่อยไหมครับโอเค จานนี้น้องบีเอ็มก็เลือกได้ของจริงนะคะ
ให้ผมลองชิมของแม่นิดนึงไหม
ได้อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยแม่ยังไม่กินอ่ะ
แม่เบนไม่กินรู้ได้ไง มีการบอกแม่เบนไม่กินด้วยนะ โอเคนะแม่เบนเก็บแล้วนะครับ
ฮะ
โอเค น้องบีเอ็มอยากได้อะไรต่อไปอ่ะ
อยากได้ พิซซ่า
อยากได้พิซซ่าอยากได้ของจริงหรือของปลอมเอ้ยอยากได้ของจริงหรือเยลลี่
ของจริง
เดี๋ยวมาดูแม่ก็จะเอาของจริง <laughs> มา อะไรอย่างนี้ อะไรนี้ห้ามแอบมอง
อันนี้
เอ๊ะห้ามแอบมองถ้าแอบมองแม่ไม่ให้เลือกแล้วนะแม่จะเลือกก่อน โอเคไหม
โอเคเจ้าดื้อ
น้องบีมนั่นแหละเจ้าดื้อ
ขอลองก่อน
<laughs> ขี้โกง
ไม่ได้
อย่าเดี๋ยวขี้โดนด้วยพ่อมาแล้ว
เอาของจริง
เลือก
อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
ห้ามเปลี่ยนแล้วนะ
ของจริงแน่นอน
ของจริงแน่นอนโอเคอันนี้ใช่ไหม
เอ้ยว่าจะกดให้ผมเปิดเอง
ยกดีๆยกดีๆโอเค
มาพิซซ่าของฟ้า ไม่นะ จงเก่งเลย ให้ผมลองกินทำนิดนึงอ่ะ
อันนี้ของจริงนะคะที่น้องบีเอ็มอยากได้ ชิมอีกแล้วอ่ะ
ช่วยชิมนิดนึงอ่ะ
มั่วตลอดเลยอ่ะ
อร่อยไหมแม่
อร่อยมากเลย แม่กินคำเดียวหมดเลยไหม <laughs> มันอันใหญ่มากเลยนะแต่แม่ดิดปิ้ง หายเลย อ้าวแฮมหล่น โอเคเก็บไว้
ลองกินอันนี้คำใหญ่หน่อยเลย
ได้คำใหญ่ขนาดไหนโชว์เพื่อนๆนี่โอ้โห ระวังติดคอด้วยนะครับเหมือนหิวเลยนะ <laughs> อย่าแอบมอง <laughs> มีแอบมองด้วยนะ อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
มาแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เห็นหรอกอ่ะ ทีนี้อยากได้ของจริงหรือของปลอมครับ
ของจริง
อ่ะอันไหนครับ อยากได้ของจริงหรือของปลอมครับ
ของจริง
ของจริงอีกแล้วเหรออ่ะเปิดเองไหม
เอง
โอเคครับ โอ้ได้ของจริงจริงๆด้วย
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวไหนบอกอยากได้ของจริง
ผมไม่อยากได้ก่อน
อุ้ยเหมือนกันมากเลยนะน้องๆเนี่ย
สลับกันได้ไหม
ไม่ได้เราสัญญากับเราไง
อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ
นี่
เหมือนกันเปียบเหมือนกัน
เหมือนเปี๊ยบ
เปียบ
อ่ะรับผิดชอบของตัวเองไปค่ะ <laughs> กินค่ะกัดหนึ่งคำค่ะ
หนึ่งคำแล้วพอใช่ไหม
ค่ะไม่ต้องกินหมดค่ะให้ชิม
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยนะ
<laughs>
น่าขยะแขยง
แม่ชิมอันนี้ <laughs>
ให้ผมลองกินนิดนึงนะ
อันนี้อร่อยนะคะ นุ่มด้วยไม่เหนียว
เนี่ย
โอเค จานไข่ต้มก็ผ่านไปแล้วนะคะแต่อุ้ยแต่หวานนะคะอันนี้
ไม่เป็น แต่ให้ผมกินคำใหญ่หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดคอเยลลี่อ่ะ <laughs> ออกแนวมันเมลโล่นะคะไม่เชิงเยลลี่นะ
ใช่
มันไม่เหนียว
มังเว นี่มังเวโลเอาไปย่างไฟก็ได้กินธรรมดาก็ได้
โอ้ใช่ใช่ใช่เหมือนเราเคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะ
ใช่
มาร์ชเมลโล่ย่างไฟกินอ่ะอันนี้
ใช่ใช่ ยำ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 
อ้าว
อันนี้อะไรน้องเอ็มรู้ไหมว่านี้เป็นอะไรเห็นพึ่ง
ยำยำ ลู
เอาอันไหน
ลู
เอาอันไหน
นี่
ให้เลือกอีกที
นี่
อันนี้แน่นะ
ไอ
เดี๋ยวไปแอบดูหน้าพ่อก่อน
เอาของจริงฝั่งนี้ไหม
เอาอันไหนเอาดีๆเอาอันนี้เหรอให้เลือกอีกที
ฝั่งนี้ ใช่ อันนี้
เอานี้พี่เมื่อกี้เลือกแล้วอ่ะ
อันนี้ <laughs> เอาอันนี้
อันนี้คือไอติมนะคะน้องๆแต่ว่าเป็นไอติมของจริงกับไอติมของปลอมที่เป็นขนมนะคะ
ไอติม ใช่ใช่ใช่
อ้าวยกว้า กัดได้ด้วยเดี๋ยวหล่น น้อง BM ไม่ค่อยมีดวงนะคะเลือกเองแท้ๆเลือกก่อนด้วย
ให้ผมลองกินอันนี้ได้ไหม
<laughs> ลองกินตลอดเลยอะ
ทีแรกก็เลือกสุ่มแล้ว
ยำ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 
ทีแรกก็เลือกถูกแล้วนะคะเปลี่ยนใจอยากได้ตรงหน้าแม่ โอ้โห ดูสิน้องๆ เอ๊ะเหมือนกันเลย
ให้ผมลองกินของแม่นิดนึงนะ
<laughs> อะไรเนี่ย
สลับ
มั่วตลอดเลยอ่ะ
กันดีกว่า ให้ผมลอง
อร่อยเลย
ให้ผมลองกินนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้หรอก
สลับกันไหม
ครับ คลิปนี้ก็ เรามากินขนมสุ่มใช่ไหมคะ VS ของจริง VS ขนมเยลลี่เนาะมีอันนี้นะคะที่ไม่ใช่เยลลี่อันเดียวนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะมีเท่านี้มาเล่นสุ่มขนมกันเฉยๆนะคะ น้องๆจะเห็นว่า น้อง BM ก็จะดวงไม่ค่อยดีนะคะได้แต่เยลลี่นะคะแต่เด็กอะค่ะเขาก็จะยังเล็กอยู่นะน้อง BM เพิ่ง3 ขวบเองนะก็จะมีความแบบ อยากได้ของจริงอยากได้อันนี้มีการแบบอยากกินของแม่บ้างนะคะมันเป็นเรื่องปกตินะคะน้องยังเด็กอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยๆสอนกันไปใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ <laughs> เหมือนหิวเลยอะไปโรงเรียนนี่กลับมาคือกินเยอะมากเลยนะคะแล้วก็กินนมไปแล้ว1 กล่องนะคะเนี่ยใช่ไหมครับ คลิปนี้ก็เรามาสนุกกันเท่านี้นะคะอย่าลืม
ผมเรียกผมถูกต้อง
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้อง BM ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะน้อง BM เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะเป็นชื่อช่องน้อง BM ใช่ไหม BM Anawin TV ชั้นชื่อภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย